First country in the world to launch the all-new Nissan Kicks e-Power.
เปิดตัว Nissan Kicks e-Power ใหม่ ครั้งแรกในประเทศไทย ราคาเริ่มต้น แปดจุดแปดเก้า แสน Nissan มอเตอร์ประเทศไทย เปิดตัว Nissan Kicks e-Power รถยนต์ในกลุ่ม Compact เอส ยู วี มาพร้อมเทคโนโลยี e-Power ที่ได้ปฏิวัติระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า เพื่อส่งมอบประสบการณ์การขับขี่ และสมรรถนะเช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้า ให้แก่ลูกค้ากลุ่ม Urban Lifestyle ซึ่งนอกจากจะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยแล้ว ยังเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของภูมิภาคและครั้งแรกของโลกอีกด้วย นายยุทธกะสนาดะ รองประธานอาวุโสประจำภูมิภาคเอเชียและโอเชียเนีย ของ Nissan ได้กล่าวถึงการเปิดตัว Nissan Kicks e-Power ใหม่ในประเทศไทยครั้งนี้ ว่าเป็นการนำเสนอนวัตกรรมแห่งการเปลี่ยนแปลง หรือ Disruptive ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ของ Nissan ที่นำมาสู่ภูมิภาคนี้อย่างต่อเนื่อง นับเป็นวันที่น่าตื่นเต้นสำหรับ Nissan และประเทศไทย ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางด้านการผลิต และส่งออกที่สำคัญระดับโลกของ Nissan รวมถึงผู้นำระดับภูมิภาคในการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ขององค์กรด้านยานยนต์พลังงานไฟฟ้า การออกแบบที่ทันสมัยและแข็งแกร่งของรถยนต์คันนี้ช่วยเสริมประสิทธิภาพให้กับเทคโนโลยี e-Power ที่ล้ำสมัย ผสมผสานสไตล์ได้อย่างลงตัวและโดดเด่น มอบความสะดวกสบาย และมีเทคโนโลยีจาก Nissan Intelligent Mobility ครบครัน ให้ลูกค้าชาวไทยได้เห็นถึงการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆของ Nissan นั่นเอง คุณสมบัติที่โดดเด่นของรถรุ่นนี้คือ การออกแบบเพื่อตอบสนองความต้องการของคนที่ใช้ชีวิตอิสระ คู่รัก หรือครอบครัวรุ่นใหม่ ที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง พร้อมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ระบบการขับขี่อัจฉริยะ และอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยขั้นสูง ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศแรกต่อจากประเทศญี่ปุ่น ที่ผลิตเทคโนโลยี e-Power และยังเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆ ที่เปิดตัวเทคโนโลยีนี้ เอกลักษณ์ของเทคโนโลยี e-Power คือเมื่อต้องการเร่งความเร็วเพิ่มขึ้น หรือขับขึ้นที่สูงชัน มอเตอร์ไฟฟ้าจะได้รับพลังงานไฟฟ้าจากทั้งแบตเตอรี่และอินเวอร์เตอร์เพื่อเพิ่มพละกำลัง ในขณะชะลอความเร็ว เครื่องยนต์จะหยุดทำงานและฟื้นฟูพลังงาน ด้วยการชาร์จพลังงานไฟฟ้ากลับสู่แบตเตอรี่จนกระทั่งรถหยุดนิ่ง ทำให้ไม่มีการสิ้นเปลืองพลังงานจากการลดความเร็ว Nissan Kicks e-Power ใหม่ มีด้วยกัน สี่ รุ่นย่อย ราคาในช่วงเปิดตัวเริ่มต้นที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมด้วยการรับประกันแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีอายุการใช้งานที่นานเป็นเวลา สิบ ปี และรับประกันระบบไฟฟ้าเป็นเวลา ห้า ปี ตลอดจนการรับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่เป็นเวลา สาม ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน
e-Power จะมอบประสบการณ์การขับขี่ด้วยพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่จำเป็นต้องชาร์จไฟจากภายนอก ระบบ e-Power จะใช้พลังงานเชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีการปล่อยมลพิษที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์สันดาปภายในแบบเดิมๆ การปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยเทคโนโลยี e-Power ของ All New Nissan Kicks ให้แรงบิดสูงสุดในทันที สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร และกำลังสูงสุด เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ ประสบการณ์การขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ e-Power ยังช่วยให้เราสามารถนำเทคโนโลยีคันเร่งอัจฉริยะ หรือ One Pedal มาช่วยให้เร่งความเร็วชะลอตัวและเบรกจนรถหยุดนิ่งได้ด้วยคันเร่งเพียงอย่างเดียว
สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถจอง Nissan Kicks e-Power ใหม่ได้ตั้งแต่วันนี้ โดยรถยนต์จะเริ่มส่งมอบรถในเดือนมิถุนายนนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ผู้จำหน่ายของ Nissan หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้า Nissan โทร ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของ Nissan Motor ประเทศไทย